สวัสดีครับผม keng PC gamer ขอนำเพื่อนๆมารับชมคลิปจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษคู่ระหว่างสเปอร์จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเชลซีเป็นเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 8 ธันวาคมนี้นะครับเวลา 23:30 น.ครับถ่ายทอดสดทางช่อง 2 Premier ฟุตบอล 1 และ 2 ให้เราแฟนๆชาวไทยได้รับชมกันนะครับ มาชมกันผ่านจริงผ่าน Channel YouTube ของ keng PC gamer ในการฝึกพากย์บรรยายผ่านเกม FC 25 ให้เราเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณที่รอชมแมตช์นี้แล้วก็แนะนำกันมาด้วยนะครับสำหรับผลงานล่าสุดของสเปอร์ก็พ่ายต่อบอร์นมัธมา0-1นะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 10 ของตาราง 14 นัดผ่านไปมีอยู่ 20 คะแนนส่วนทีมเยือนอย่างเชลซีครับฟอร์มล่าสุดถล่มเซาแธมป์ตันมา5-1อยู่รองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษณปัจจุบันอย่างเชลซีครับมีอยู่ 28 คะแนนนะครับ ก่อนที่เกมจะเริ่มเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงดูรายชื่อของฝั่งเจ้าบ้านอย่างสเปอร์แล้วก็ผู้เยือนอย่างเชลซีว่า11ผู้เล่นตัวจริงวันนี้ในเกมลอนดอนดาร์บี้จะมีใครปรากฏตัวในสนามบ้างครับรายชื่อของฝั่งสเปอร์จะขึ้นมาก่อนครับประตูเป็นเฟรเซอร์ฟอสเตอร์กองหลังมีเปโดปอโลลาดูดูกซินคริสเตียนโรเมโลเดซินี่อูโดกี้ด้านกลางมีเพตันคูกูรูเซฟสกี้แมดิสันสามประสานครับเบเดจอห์นสันโดมินิกโซลันกี้และซอลมินครับนี่คือฝั่งของสเปอร์ ระบบ 4-3-3 ครับวันนี้ ดูทีมเยือนอย่างเชลซีกันบ้างครับประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสกองหลังมีบาโลกุสโตไบเดชิลเลวิกโคบิลมาร์โกคูเรยากลางมีมาเซสไกเซโดเอนโซเฟอร์นันเดสสามแนวรุกปดูเอเก้โคพาเมอร์เปโดเนโตและกองหน้าเป็นนิโคลัสแจ็กสันฝั่งของเชลซีครับ 4-2-3-1 หรือว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรในเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์จำลองแมตช์การแข่งขันฝั่ง channel YouTube keng PC gamer ยังไม่หายดี 100% แต่ว่าอยากทำคลิปให้ได้ชมกันตามที่เพื่อนแนะนำมาครับเกมเริ่มเป็นสเปอร์เริ่มก่อนจะบุกจาก ทางด้านซ้ายไปขวาแต่ว่าเสียบอลกับเชลซีแล้วบอลอยู่ที่เนโต้ของฝั่งเชลซีใช้ความเร็วชากกระชากมาแล้วครับจะยกนี้ขึ้นมาด้านในมีแจ็คสันรับเลือกพาเมอร์จังหวะสอดไปจ่ายไปติดก่อนครับของแจ็คสันจอของเสือบ้างสุดกี้ช่องมาไม่ล้ำหน้าที่ไบเดนจอห์นสันไบเดนจอห์นสันหนีคูคูเรยามาโยกเข้าแล้วซัด จะแต่งซ้ายแล้วกลับมาแขวะครั้งนึงว่าคูคูเรยาครับมาเรียทิ้งออกมาอย่างดีที่บาดูเก้ตามมาเก็บได้ บอกของเชลซี ดูจะ เป็นศักดิ์ศรีของเกมลอนดอนดาร์บี้ของทั้งสองทีมที่ไปเจอกันครับที่พาเมอร์ของเชลซีพาเมอร์ดีให้กับแจ็คสันแจ็คสันมีทางซ้ายที่เนโต้ พยายามจะท้าทายจ่ายถึงช่องพาเมอร์ได้สุดท้ายเปโดโบโลไม่ยอมครับเอาแล้วหนุนมาก็ติดคูเรียยังได้อยู่ฝั่งของเชลซีเดโต้ยาวไปไม่ได้กุซิน ดักไว้ได้ฝั่งของสเปอร์คูรูเซฟสกี้ออกมาทางขวาจอห์นสันเตะอัดคูคูเรียครับจังหวะจะเข้าเร็วนะครับ และทุ่มฝั่งของสเปอร์ครับ รอดูนะครับคู่นี้คู่ดึกวันอาทิตย์นะครับเวลา 23:30 น.ครับ ทางช่อง True Premier Football 1 และ 2 ทั้ง True 4K Ultra HD ด้วยครับเปโดโปโล วัดเติมขึ้นมาของฝั่งสเปอร์จอห์นสันไม่มีช่องครับแล้วแมดิสัน <laughs> ลองนอกกรอบระยะไกลครับ ดูพยายามจะหาช่องเจาะแล้วแต่ว่าแนวรับเชลซีครับบีบเข้าเร็วเหลือเกินนะครับ วันนี้ลงคู่กันอย่างบาดิชิลกับทางด้านเลวิโควิล ผ่านมา จะ16 นาทีครับยังเสมอกันอยู่ 0-0 ในเกมลอนดอนดาร์บี้ซานเชสเล่นสั้นๆครับกับบาดิชิล เซตเกมขึ้นไปใหม่จากแดนหลังของเชลซีมาดูเก้ช้าเจอสเปอร์แย่งได้หากับซอนมินจี้มาเลือกซูรุกี้จับไม่ดี โอวิลถึกได้มาให้กับมาดูเก้มาถึงแจ็คสันซ้ายมีเปโดเนโตเล่นกับพาเมอร์ไปที่แจ็คสันครับได้เติมทางขวามาโลกุสโตหนีอุดกี้แต่ว่าสไลด์ดักไว้ได้แม่นยำเลยนะครับดักไว้ที่บอลได้อัพที่ซอนมินทางซ้ายซอนจี้ใส่ไคเซโดซอนมาเองนะครับเลือกย้อนมาเมดิสันมาที่เบตกูเมดิสันจ่ายให้กับซอนมินครับติดฝั่งเชลซีย้อนคืนบ้างมาดูเก้ออกมามาโลกุสโตขอคืนกลับมามาดูเก้จ่ายเข้ามาที่พาเมอร์มาถึงแจ็คสันนิโคลัสแจ็คสันเลือกกลับมาที่โคพาเมอร์เข้าซ้ายแล้วครับโอ้โห ก็เจาะลำบากเหมือนกันเลยครับวันนี้ฝั่งของเชลซีเจอสเปอร์ โอ้โหมันต้องหา เสี้ยวนาทีแบบนี้ครับในการเลือกที่จะวัดระยะดูบ้างนะครับโคพาเมอร์ ผ่านมา 25 นาทียังเสมอกันอยู่ครับที่0-0โอ้ยังทันกันอยู่ทั้งคู่นะครับ เปโดโลหลอกนิโคลัสแจ็คสัน เชื่อมมาตรงกลางกับเบทันคูครับกลับมาริมเส้นทางขวาครับสเปอร์คูลูเซฟสกี้เบนแนนจอห์นสันเนี่ยจะอยากทำทางจ่ายมาแล้วถึงโซลกี้สายครับบีซอลมินเจอกับกุสโตสอนเข้าสายซัดนะครับซันเชส ที่มาตะปบไว้ได้ทันครับว่าจังหวะบอลพุ่งแรงมาเนี่ย ไม่ชะล่าใจครับ ใช้มือป้องบอกให้น้ำหนักเบาก่อนนะครับแล้วก็รีบคว้าไว้ กับคูริยามงชัดมาดูเกี่ยวด้วยขวาของเบนคูเป็นบอลของสเปอร์มาครองบ้างนะครับ ดากูซินครับหยอดมา แล้วลูเซฟกี้ให้กับแบนแนนจอห์นสันได้เติมที่ปอโลตัวช่องมาที่แบนแนนจอห์นสันแล้วมองหยอดย้อนกลับมาได้โค้งโอ้โหโซเลนกี้ครับโอกาสของสเปอร์ยัง 0-0 อยู่ ดูหยอดย้อนกลับมาให้ครับเล็งหาแล้ว โอ้โหถือว่าสะบัด จะกินเสาแรกครับเอาชนะจังหวะขึ้นเทของไคเซโดได้แล้วแต่ว่ายังไม่เพียงพอครับ ถือว่าได้ลุ้นจากสเปอร์เริ่มมีจังหวะมากขึ้นนะครับ เชลซีตั้งเกมขึ้นมาใหม่กุคูเรย่าครับจะได้เติมมาสูงๆโคพาเมอร์ให้ดีคุลาแจ็คสันจะไปนากูซิน ถอยรอจังหวะจะแตะหนีแล้วก็ดักอย่างแม่นยำนะครับนากูซิน ด้านหลังจากสเปอร์ครับเจอบิบแก้ไขได้อูรุกี้มาที่โดมินิกโซลังกี้ มาที่แมดิสันตักข้ามทางซ้ายซอนมินเอาอยากมาแล้วเปิดมาแมดิสันได้โขกโอ้โห ได้จบอีกครั้งครับฝั่งของสเปอร์ครับแต่ก็ ยังไม่ผ่านมือของทางด้านซันเชสลิวิโคบิล ดูว่าครึ่งแรกจะทดเท่าไหร่นะครับจังหวะเกมหยุดไม่ค่อยมี1 นาทีเท่านั้นครับในช่วงแรกครับโคพาเมอร์ กระชากมาพาเมอร์มองมีแจ็คสันยกมือคืนกลับมาที่เปโดเนโตครับเข้าขวาของเนโตไหลมาที่มาดูเอเก้โอ้โห ว่าเฟเซอร์ฟอสเตอร์ก็ไม่ยอมเหมือนกันแล้วครับมาปัดทิ้งไม่ได้ออกด้านหลังแล้วเป็นเตะมุมของฝั่งเชลซี เอาละครับต้องดูว่าช่วงท้ายครึ่งแรกแฟนๆสเปอร์ก็กดดันกระทั่งเสียช่วงนี้เสียหายเลยนะครับ ที่โคพาเมอร์เปิดมาแล้วขึ้นโขกได้แล้วเซฟเอามาเข้าทางของเนโต้ด้วยครับโอ้โห โอวาเล่อยู่คนเดียวครับบ้าน 1-0 เชลซีขึ้นนำจนได้ครับโอ้ช่วงทดเวลาท้ายเกมครึ่งแรก โอ้โหไม่มีใครตามประกบเปโดเนโต้เลยครับแล้วได้ยืนบนเลขมุมแคบตรงนั้นเข้าไปต้องยิงไม่ง่ายนะครับช็อตนี้จะว่าสะบัดมาแล้วเซฟได้เลยครับแต่ช็อตซ้ำนี่ครับดูซิน ตามไปบล็อกไม่ทันครับ โอ้โหแล้วยืนได้ถูกที่ถูกเวลาครับเปโดเนโต้ประตูที่เชลซี มีโอกาสแล้วก็ทำได้เลยครับครับกลุ่มความได้เปรียบ โอ้โหน่าจะจบในช่วงท้ายครึ่งแรกเป็นสกอร์ที่ บุกมานำสเปอร์อยู่1-0เลยครับจากเปโดเนโต้เลยครับ จังหวะเป็นใจครับมงแล้วเซฟมาได้แล้วนะครับฝั่งของฟอสเตอร์เนี่ยมาเข้าทางของเปโดเนโต้แล้วก็จบ 45 นาทีแรกครับเป็นทางด้านทีมเยือนอย่างเชลซีบุกมานำชาวบ้านอย่างสเปอร์อยู่1-0เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวนะครับเจอกับช่วงนี้ต่อในครึ่งหลังครับผมอีกสักครู่ครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกันนะครับ ครับสัญญาณคู่นี้กลับมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อเกมระหว่างสเปอร์กับเชลซีจบครึ่งเวลาแรกครับเป็นฝั่งของเชลซีนำอยู่1-0จากประตูช่วงท้าย ครึ่งแรกจากเปโดเนโต้คู่นี้วันที่ 8 ธันวาคมนี้นะครับ เวลา 5 ทุ่มครึ่งไหลมาแล้วเบเดจอห์นสันหลุดมาฝั่งสเปอร์ที่จอห์นสันโอ้โห เซฟสำคัญของซานเชสแล้วครับมาหลุดมา โอ้แกว่าลากจี้เข้าไปใกล้ๆเนี่ยพอซานเชสทิ้งตัวนี้จะซัด มาเสยให้เข้าประตูไปแต่ว่าแขนครับยังป้องกันช่วยทีมไว้ได้ครับซันเชส คูคูเรยา ฝั่งเชลซีขึ้นมาใหม่บ้างโคพาเมอร์ พยายามจะไปเองผ่านหนึ่งด่านได้ให้กับแจ็คสันบอลมันจังหวะวิ่งครับมากับให้ไม่เข้าใจกัน เห็นจ่ายไม่ดีครับพาเมอร์ครับเบนเนตจอห์นสันได้ลุยมาใหม่ฝั่งของสเปอร์ทางขวาเปโดปอโลให้กับจอห์นสันโยกมาได้เข้าซ้ายของจอห์นสันแล้วมาอีกครั้งหนึ่งที่จอห์นสันโอ้โห โอ้ก็ยังไม่ได้นะ super save ของโรเบิร์ตซันเชสเอียงแล้วนะครับ แขนซ้ายครับโอ้โหดู ต้องกางแขนให้ตัวใหญ่ไว้ก่อนเพื่อจะปิดมุมเลยก็แต่ว่าไปเลือกมุมแคบด้วยครับแดนจอห์นสัน ยังตีเสมอไม่ได้ครับฝั่งของ สเปอร์ อากาศมุมดูบ้าง ไลซันเปิดมาแล้วได้โขกได้ครับมาลุยโคบิลแถวสองมีเป็นทันคู ไป ทำฟาวใส่โคพาเมอร์ครับเป็นฟรีคิกของเชลซี ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับที่แนะนำแมตช์นี้กันมาครับแอดมินก็พยายามจะอ่านแล้วก็ตอบคอมเมนต์ให้ครบนะครับแล้วก็ต้องเรียนว่าบางแมตช์เนี่ยทำให้เร็วทันใจไม่ได้ครับต้องขออภัยจริงๆนะครับว่ายังไม่หายเต็มร้อยนะครับแต่ก็อยากให้มีฟุตบอลได้ดูกันทุกๆวันนะครับแม้จะไม่ใช่ของจริงก็ตามนะครับนี้จากใจของแอดเลยนะครับดูเกมนี้กันต่อนะครับ ดูมาดูเก้แล้วซัดเลยครับโอ้โห นอกกรอบ มันต้องบังคับทิศทางแล้วก็กลายเป็นเบาไปเข้ามือของฟอสเตอร์เลยนะครับสเปอร์ก็ ยังตีสวนไม่ได้แต่ว่าโอ้ต้องชมครับลูเซฟสกี้กระชากหนีคูริยามาเอนโซตามแล้วจ่ายเข้าทางแล้วโอกาสของโซลันกี้โอ้โห ไป super save อีกครั้งครับของโรเบิร์ตซานเชสฝั่งของเชลซีมีขยับเปลี่ยนครับเชลซีส่งจาดอนซันโชลงมาแทนทางด้านมาดูเอเก้ครับ เมื่อสักครู่นี้โอกาสใกล้เคียงแล้วครับอีกครั้งหนึ่งของฝั่งสเปอร์ครับจะลุ้นตีเสมอเชลซี กลายเป็นว่าตอนนี้สเปอร์ครับพับสนามบุกเจ้าสอนหยอดบาโคกเป็นแจ็คสันโมเซอร์มาแถวส่งคูริยาตั้งคืนครับที่แจ็คสันเราจะย้อนของเชลซีพาเมอร์ ทางขวาหรือซ้ายเพื่อนเติมไม่ทันทางเลือกน้อยเสียกับซัวไปโอกาสของโซลันกี้คืนกลับมาไมซันจะจ่ายกับโซลันกี้ครับไปติดไปในชิวก่อนซานโชมาที่โคพาเมอร์ครับเกมเปิดแรกแล้วพาเมอร์จะหนีไปเองครับ เพื่อนยังไม่มาช่วยด้านหน้าอากบาช่องให้กับซานโชอยู่พาเมอร์ไปเองครับจะถึงเส้นหลังวนย้อนกลับมาที่ปาโลกุสโตมาในกรอบได้แล้วที่แจ็คสันแล้วได้จบโอ้โหเนโต้เลยครับมา 2-0 ของเชลซีครับโอ้โหนาทีที่ 70ว่าดูครับจังหวะจะได้ก็อะไรก็ดูดีไปหมดครับนี้เชลซี ประตูที่2ของเปโดเนโต้ครับขอกอดมาเรสกาหน่อย โอ้โหฟอร์มสมกับเป็นรองจ่าฝูงแล้วก็ ในเกมล่าสุดเนี่ยถล่มคู่แข่งนะ5-1นะครับ เป็นฝันร้ายของซาแธมป์ตันแล้วก็เหลือ10คนด้วยนะครับเกมล่าสุดที่พ่ายต่อเชลซีเราดูครับให้จังหวะนี้ไม่ล้ำหน้าครับโอ้ขยับพอดีพอดีครับ ผลสุดท้ายที่ยืนใกล้เคียงเป็นคริสเตียนโรเมโรที่ตามเปโดเนโตไม่ทันแล้ว 2-0 ครับเชลซีมาคนเดียว2ประตูครับมีลุ้นแฮตทริกถ้าทำได้อีก1ประตูนะครับเนโต แต่ว่าสเปอร์ดูว่า ยังพอมีโอกาสครับแต่การจบสกอร์ครับไม่เฉียบขาดแล้วงัดข้ามมาแล้วซัดตัวนี้โอ้โห ยังติดเซฟของ โรเบิร์ตซันเชสแต่ก็น่าจะล้ำหน้านะครับ จังหวะเติมขึ้นมาโรดริโกเป็นทางคู่ ดึกๆก็วัยรุ่นขับรถด้วยความเร็วนะครับก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ อากาศเย็นครับแอดยังหนาวแทนเลย <laughs> เมื่อกี้เสียงแทรกขออนุญาตแซวเล็กน้อยนะครับ ก็มาดูเกมต่อ อีโคพาเมอร์ไหลมาแล้วมีโอกาสได้ลุ้นจะแฮตทริกหรือเปล่าครับเปโดเนโตเปโดเนโอ้โห <laughs> เจอเหนียวไว้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรนะครับมาดูจะบอลหลุดเท้าง่ายไปหน่อยครับเปโดเนโต อาจจะได้ใช้ความเร็วฉีกหนีแล้วแต่ก็เจ้าตัวครับเห็นเขาในกรอบนี่จะเรียกฟาวล์นะครับครับเนโต้อย่างได้แบบนี้เด่นเหลือเกินเปโดเนโต้เปโดเนโต้ชื่อมาโอกาสของเปโดเนโต้ซัดแล้วมาเข้าทางซานโชโอ้โห
Substitution for Tottenham Hotspur,
ว่าซัด หลุดกรอบ ไปครับซานโช
coming off the pitch, number 22, Glenn Johnson.
บริเวณของสเปอร์ครับถอดบริเวณจอห์นสันออก
Coming onto the pitch,
โอ้โหแล้วส่งริชาร์ลิสันจึงยังมีการบาดเจ็บรบกวนอยู่นะครับ
number 9, Richarlison.
อาราบิโอโยครับฝั่งของเชลซีก็ลงสนามมาเช่นเดียวกัน ในช่วง10นาทีสุดท้ายของเกมครับในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับ ไบเดชิลก็ได้ไปพักแล้วนะครับอันนี้ถือว่าทำผลงานได้ดีครับ แนวรับของเชลซีแล้วก็อีกคนหนึ่งที่โดดเด่นมากๆก็เป็นโรเบิร์ตซันเชสนะครับ เกมยังไม่จบครับริชาร์ลิสัน ก็ต้องลงมา ช่วยทีมครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นตามอยู่ถึง2ประตูแล้วมีเวลาไม่ถึง10นาทีครับริชาร์ลิสัน กลับมาครับเป็นคู่สเปอร์การครองบอลเนี่ยทำได้มากกว่าทำได้ดีกว่าเชลซีนะครับแต่ว่าจังหวะจบสกอร์นี่นะครับ ต้อง เน้นๆให้มากกว่านี้มาดิสันมาครับที่โซลันกี้แล้วโอ้โห อีกครั้งหนึ่งครับที่ว่าดูโอกาสของสเปอร์ครับ โอ้ดวงไม่ดีแล้วก็ยิงไม่ดีด้วยนะครับวันนี้ ส่งแวนเนอร์แล้วฟานเดอร์เฟนลงมาครับฝั่งของเชลซี ถอดเดบายคูวิวออกแล้วก็ดิซาซี่นะครับ น่าจะรักษาสกอร์ไปแล้วครับฝั่งของเชลซีเปิดขึ้นมาไม่มีใครอยู่เยอะแล้วในแดนหน้า เป็นสเปอร์ที่ขึ้นมาริชาร์ดสันคืนกลับมาครับเป็นคู่เสียงแฟนๆก็ดูจะเหนื่อยๆไปด้วยนะครับเล่นในบ้านแล้ว เจอเชลซีบุกนำอยู่ 2-0 ทด 4 นาทีครับเกมนี้เปโดเนโต เสียงแฟนของเชลซีก็มั่นใจแล้วครับกับสกอร์ที่เกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้ <laughs> ซานโชไม่ผ่าน ครับเข้าสู่ในช่วงของนาทีสุดท้ายแล้ว มาดิสันหยอดมาแล้วโอกาสแล้วเข้า ลำหน้าก่อนครับโอ้โห ทิโมแวนเนอร์ ก็ ช่วงที่ลงมานี่เวลาแทบจะไม่มีให้เขาได้ ช่วยทีมแล้วนะครับทิโมแวนเนอร์ ครับเปิด ขึ้นมาครับซันเชสแล้ว ผู้ตัดสินเป่าจบเกมนี้ไปครับเป็นว่า ทางฝั่งของเชลซีครับเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์บุกมาเอาชนะสเปอร์ไปได้ด้วยสกอร์2-0นะครับอย่าลืมไปชมของจริงกันด้วยคู่นี้ ในคืนวันอาทิตย์ที่ 8 ธันวาคมนี้เวลา 23:30 น.นะครับทางช่อง True Premier Football 1 และ 2 แล้วก็ทาง True 4K Ultra HD ข้อนี้สำหรับเกมนี้ก็ผิดพลาดประการใดขออภัยแฟนๆทั้งสเปอร์แล้วก็เชลซีด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอให้ท่านมีความสุขในการรับชมฟุตบอลแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ